ตู้เดียวจริงๆนะเนี่ย นี่นะคะ เต็มเลย อุ้ย คาวาย คนดอกอันนี้มันหอม ร้านนี้เหรอคะ โอเค ลุงอายุเยอะแล้วนะคะค่ะ เราชอบมาทานร้านแบบนี้นะ กรอบดีกรอบดีอร่อย 美味しかった？おじいさんに言って。美味しかったです。 <laughs> またね。
นี่ก็เป็นคลิปในช่วงวันหยุดปีใหม่นะวันที่ 4 มกราคมค่ะ น้องยูก็ชวนไปนั่งรถไฟเล่นกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนที่ต่อรถไฟน้องยูก็เจอนาฬิกาที่คนทำหล่นอยู่ตรงชานชาลานะคะ ก็เลยเก็บขึ้นมาแล้วก็นำไปคืนให้กับเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเขาก็ขอบคุณนะคะ แล้วเวลาเราคืนของให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะถามว่าจะให้เป็นเคสโฮกิไหมโฮกิก็คือละทิ้งนะคะ ก็คือเคสที่ไม่รับสิ่งของชิ้นนี้ในกรณีที่ไม่มีผู้มารับสิ่งของภายใน 3 เดือนค่ะ เราก็บอกว่าขอไม่รับสิ่งของชิ้นนี้นะคะ เด็กที่บ้านนะคะก็จะเป็นอะไรที่ชื่นชอบรถไฟมากๆเลยค่ะ ก็เลยอาจจะมีคลิปที่พาเพื่อนๆไปเที่ยวโดยรถไฟญี่ปุ่นโดยเฉพาะสายท้องถิ่นหรือรถไฟสายแปลกๆนะคะมาฝากกันเยอะหน่อยค่ะ วันนี้เราก็ชวนกันไปเที่ยวที่จังหวัดอิบารากินะคะ ชวนไปนั่งรถไฟสายท้องถิ่นกันค่ะ เราก็กำลังรอรถไฟสายคันโตเทสโดนะคะก็หรือ
来た来た。
คันโตไลเวย์นะคะ เป็นรถไฟสายเอกชนค่ะ ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะเป็นรถไฟเก่าแก่นะคะ มีอายุเป็นร้อยปีเลย สีสันสดใสนะคะ วินเทจมากๆเลย เหมือนฉากในแอนิเมชันของญี่ปุ่นเลยนะคะ พอเราขึ้นไปบนรถไฟนะคะ สิ่งแรกที่เราจะเห็นนะก็จะมีตู้กดตั๋วสีแดงแบบนี้อยู่นะคะ จริงๆตัวนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะทุกคน
整理券がある。
แต่ว่าเขาก็จะเก็บเอาไว้เพื่อจะเก็บบรรยากาศความเก่าแก่นะคะ
あ、おじいちゃん座る。え、一両電車だけなのよ。
แล้วก็ความน่ารักของรถไฟสมัยก่อนเอาไว้ค่ะ
本当だ。かわいいよね。รถไฟที่แบบเก่ามากทุกคน ก็จะมีแบบนี้โชว์นะเราไม่เคยมานั่งเลยอ่ะ ก็ได้น้องยูเนี่ยแหละพามานั่งรถไฟแปลกๆก็เป็นรถไฟเก่าๆนะ แต่บรรยากาศดีมาก
รถไฟคันโตนะเป็นรถไฟดีเซลที่ไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าค่ะ สายที่แม่ออยนั่งวันนี้ก็เป็นสายเก่าแก่ เขาบอกว่ายาวนานกว่า 100 ปีเลยนะ วิ่งระหว่างสถานีชิโมดาเตะไปยังสถานีปลายทางโทริเดะค่ะ วันนี้พวกเราก็เลยตั้งใจว่าจะไปลงที่สถานีปลายทางโทริเดะกันค่ะ รถไฟที่มีตู้เดียวแบบนี้ก็จะหายากหน่อยนะคะในญี่ปุ่น เราก็จะสามารถขึ้นรถไฟแบบนี้ได้ในชนบทของญี่ปุ่นค่ะ เวลาเรามานั่งนะรถไฟเก่าๆเนี่ยเราก็สามารถชมวิวทิวทัศน์นะคะชนบทบ้านนอกแบบญี่ปุ่นได้ค่ะ
อันนี้น้องยูบอกว่ามันมีแบบประตูเดียวกับสองประตูนะคะเป็นตู้แบบเก่าอ่ะ อันนี้ประตูเดียวเขาก็เปิดเหมือนกันนะเนี่ย นี่เป็นแบบประตูเดียว อ๋อ <laughs> แปลกดีปกติมันก็จะเป็นสองประตู เรามาพาน้องยูมานั่งรถไฟเล่นกันนะคะวันนี้เราไปที่ไหนนะโทริเดะ
ในรถไฟนะคะแม่ออยก็เหลือบไปเห็นใบปลิวโฆษณานะคะรับสมัครพนักงานขับรถบัสขนาดเล็กค่ะโดยเฉพาะซีเนียร์หรือคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะค่าแรงงานชั่วโมง 1,200 เยนแล้วก็มีโรงอาหารสำหรับพนักงานด้วยค่ะก็ยังแอบแซวป๊าป๊าอยู่เลยนะคะว่าอยากมาอยู่บ้านนอกนะคะแล้วก็ป๊าป๊าอาจจะมาขับรถตอนเกษียณแล้วก็ได้ค่ะ
โอ้オレンジ電車だねユージ君ค่ะเป็นรถไฟที่มีแบบตู้เดียวทุกคนน่ารักมากเลย ตู้เดียวจริงๆนะเนี่ย เนี่ยนะคะ เป็นแบบตู้ไฟตู้เดียวน่ารัก ก็อยู่ที่จังหวัดอิบารากิเคนนะคะตรงนี้ นี่นะเขาก็จะไม่มีเดนเซนไม่มีสายไฟด้านบนนะก็เป็นรถไฟที่วิ่งโดย engine นะคะ ก็คือ วิ่งโดยใช้เครื่องยนต์ อันนี้แม่ออยก็ไม่ได้แบบรู้ละเอียดเยอะมากแต่ว่ามันก็จะแปลกเพราะว่ามันเป็นรถไฟที่ ไคซากุระยูจังรถไฟที่แบบ ไม่ได้วิ่งแบบปกติค่ะน่ารักดีอันนี้ก็เป็นสถานีนะตรงนี้ก็จะเป็นสถานีเก่าๆหน่อย เรามาถึงสถานีโทริเดะแล้วนะคะ ก็เป็นพามานั่งรถไฟในช่วงวันหยุดนะ ก็จะได้น้องยูเนี่ยนะคะ พามาเที่ยว เราก็จะไม่ค่อยรู้รายละเอียดเรื่องรถไฟเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราว่ามันก็สนุกดีแปลกดีนะ มานั่งรถไฟแปลกๆ อันนี้มันก็จะเรียกคันโตเทสึโดนะคะ ป๊าป๊าอยากไปโอเทระนะคะ ไปวัด เดี๋ยวป๊าต้าจะถามทาง ป๊าป๊าถามทางไปวัด ก็อุตส่าห์มาแล้วนะคะ เราก็พยายามหา วัดนะคะ ไหว้ช่วงปีใหม่กัน ยังอยู่ในช่วงปีใหม่นะ น่ารักดี เขาทำแบบ โนริบะ อยู่พามานั่งคันโตเทสึโดนะคะ คันโตไลเวย์ เรลเวย์โจโซไล นี่ป๊าป๊าก็ถาม ทางไปวัดนะคะ ว่ามีวัดตรงไหนบ้าง ใกล้ๆ เดินไป10 นาทีได้นะป๊าป๊าเขาบอกใช่ไหมจุปุน
いや、歩いて10分だ。
มีวัดเดินไป10 นาทีได้ เราเดินผ่านด้านใต้ของ สายรถไฟนะคะ เขาก็จะมีอุโมงค์ให้ โทริเทโนเทสึโดเขาก็จะมีประวัติ ตรงโทริเทะ มีภาพวาดมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ก็มีคนมาดูกัน ก็จะมีเมืองน่าเดินอยู่เหมือนกันนะป๊าป๊ามาว่า น่ารักดีไอ้ตรงแดงๆเนี่ย เขาเป็นแบบอามิโมโนะนิโตะก็คือเป็นแบบผ้าลายถักนะคะ เขาก็มาโชว์ใต้ ทางเดินตรงนี้ แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาเป็นคนมีความแบบละเอียดอ่อนอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็จะเห็นความสำคัญนะอามิโมโนะ โมโนะซาคุฮินเต็ง เนี่ยก็จะมีวางให้ดู โทริเทะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆนะคะ เรามาแบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะทุกคน เรามาเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วเราก็มาดูว่ามันมีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างนะคะ ก็คือมานั่งรถไฟจริงๆ นี่เป็นโทริเทะ City Site นะคะ Historical Site อันนี้เราก็มาเดินอยู่ตรงสถานีนะ ก็จะเป็นเมืองเก่าๆนะ ไม่ได้มีอะไรเลยทุกคน แต่เรารู้สึกว่า ความไม่มีอะไรเราลองหาว่ามันมีอะไรบ้างอะ แล้วมันก็สนุกดีนะ นี้เราก็ เดินขึ้นเขามานะคะ จะไปวัดกัน ก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะ อันนี้พอเดินเข้ามาใกล้วัดจะได้กลิ่นแบบกลิ่นธูปหอมๆเลยนะทุกคน หอมมาก อันนี้เป็นวัดเล็กๆนะ ก็ใกล้ที่สุด ใกล้สถานีรถไฟโทริเดะที่สุดนะคะ ก็สวยดีอยู่นะป๊าป๊าโอกี้อยู่เคโกะ ใหญ่อยู่นะ โอ้วัดสวยอยู่ป๊าป๊าวัดไม้ เป็นวัดที่สวยอยู่นะ วัดไม้สวยมากเลย เงียบด้วย แล้ววัดแบบแกะสลักเป็นมังกรด้วยอ่ะ ค่ะเป็นแกะสลักไม้เป็นมังกร เจอน่ารักอยู่ตัวหนึ่ง คือแบบน่ารักมากเลยทุกคนน้องว่าทำอะไรอ่ะ <laughs> めっちゃ可愛いから見てます。ごめんなさい。ごめん。น้องเขาถ่ายรูปอยู่ น่ารักมากเลย ก็ล้างมือกันก่อนนะคะ ก่อนเข้าวัดก็คือเป็นการชำระล้างร่างกาย ให้สะอาดนะ こんにちは。かわいい。お散歩ですか？
女の子で6歳です。
あ、6歳ですか。 <laughs> めっちゃ可愛い。6歳ね。
あげてみます。
あ、ありがとうございます。ให้น้องกินขนมอุ้ยน่ารักมากเลยเดี๋ยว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 โอ้ย食べた。かわいい。嬉しい。ママやってみせるか。ほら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 。上手でしょ？ほらほら、めっちゃかわいいよ。6歳ね、小さいね。もう大きくないのね。このくらいでかわいいね。はい、ありがとうございました。เจอคนใจดีมากเลย ให้น้องหมาให้อาหารให้แม่ออยให้อาหารด้วย寺だね。いいお寺じゃない？ちょうど今年はなんか。
行きましょう。
うん、โอเคมาเนี่ยมาม่าชอบวัดมากกว่าจินจะ ชอบโอเทระมากกว่าจินจะ เพราะว่ามันจะเป็นไม้นะ ก็คือจะเป็นวัดเซน จินจะเขาก็จะเป็นแบบศาลเจ้าสีแดงๆ แต่เรารู้สึกว่าเวลาเดินเข้าวัดน่ะมันจะสงบกว่า
อันนี้เขาจะเขียนชื่อของคนที่บริจาคนะคะ เอาไว้เวลาเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นสุสานนะ ก็คือเอาน้ำไปแล้วก็ทำความสะอาดสุสานตรงนี้นะคะ มาเดินรอบวัดกัน ซึ่งทางนี้ก็จะเป็นทางสุสานนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ ตรงนี้จะเป็นพระก่อน ข้างหลังก็จะเป็นสุสานนะ เงียบมากเลย ปีใหม่เรามาเดินเล่นกันที่สุสานนะ จะมีなんかいい匂い花するอ๋อหอมこれかなパパこの花のหอมกลิ่นดอกไม้ น่าจะเป็นดอกสีเหลืองนี่ดอกอะไรนะ เดี๋ยวแม่ออยค่อยกลับไปดู
なんで綺麗なの？
โอ้คอยไกรืออยู่จางมีปลาด้วยลูก
鯉鯉なんでいるの？
ดอกอันนี้น่ารักดี ทุกคนดอกอันนี้มันหอมมาก หอมแบบหอมหอมหอมยูจังมาจ้าอีนี่โอ้ยคันเนมิหอมมากเลยลูกชิโคโคฮานะฮานะลองดมบ้าง หอมเนาะ
Let's go.
いい匂いする
Let's go. Let's go.
อันนี้เอาไม่ได้เจกันละ <laughs> เลยご飯とパパชวนแต่ไปกินข้าวเลยน้องยูอันนี้ช่วงปีใหม่นะคะ เขาก็จะประดับตกแต่งด้วยส้มด้วยอะไรอย่างนี้นะ ก็จะเป็นโซนที่เขามาไหว้พระขอพรนะแต่ยังไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปกัน นี่ก็จะเป็นแบบเทพเจ้าที่ให้ความโชคดี ก็ยังมีคนมาไหว้พระขอพรกันอยู่นะ วันนี้แม่ออยมาวันที่4แล้วค่ะ ก็จะเป็นเทพเจ้าต่างๆนะお参りします。行っていいよ。กับパパと一緒พรปีใหม่กัน ก็จะใช้เหรียญเนี่ยนะคะ เป็นรูแบบนี้ อันนี้ก็เขียนโอเนกายก็คือขอพร300 เยน เขียนอีกแล้ว ใครจะมีหรือคือ300 เยนใส่ในตอนขอพรแต่เขียนขอพรให้พี่ใจบุญหน่อยลูกวันนี้พี่ใจบุญไม่ได้มาอ๋อไม่ได้มาขอพรแม่ออยก็เลยเวียนขอพรหลายๆวัดเลยช่วงนี้นะ ก็
これ。
อยากให้เขาสอบได้นะคะ ป๊าก็มาเขียนขอพรให้พี่ใจบุญอยู่
で、ママちょっと見せて。
อันนี้จังมิเซรุการะเนี่ย
うん。で、これ、300。これ一緒に入れて。
うん。え、これどうして
อ๋อแล้วเอาใส่ตรงนี้เลยเหรอ
これ、これ、これ、これなの。
うん。一緒に入れて。
โอ้
A さんが合格中学校に合格いたしますように。
そう。
อันนี้ก็เขียนแล้วนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ลงไป
この中に入れていいの？
入れていいよ。
แล้วก็ใส่เงินไป300เยนอยู่นี่โอมิคุจิ <laughs> 古いおみくじの100円อะ
やってみようか。
น้องยูอยากลองทำเงินเสร็จไปแล้วไงลูกอ๋อแล้วเขาก็ออกมาเลย
おみくじやってみる。
おみくじが出て。
เขาก็พันติดมากับไม้
何？
100เยน
これを一枚選べってこと。
โทเรเร อันนี้ก็โอมิคุจิวันนี้เรามาไหว้พระแบบ ไม่มีคนเลยดีจัง
吉出た。あ、吉出た。
どうです吉吉がいいこと
ノーマル。
ก็ได้ธรรมดาได้แบบธรรมดาโอเคอยู่
オッケーよ。
อันนี้ก็ได้ใบธรรมดาไม่ได้ดีมากอันนี้ก็จะไม่ได้เอากลับบ้านนะจะเอากลับบ้านเฉพาะใบ
おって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 。
手をって、ここに。
ดีๆ ส่วนใหญ่เขาก็จะผูกติดเอาไว้กับที่
じゃあ、これ両方引っ張って、これ。
ก็มาขอพรที่วัดนี้นะก็โชคดีนะวันนี้เรารู้สึกว่าแบบมาขอพรในที่ที่เงียบแล้วก็สงบแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนะคะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่ที่ตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาหรือมาเจออะไรแต่รู้สึกว่ามาเจอแบบสิ่งดีๆอ่ะแล้วก็เจอวัดสวยๆอะไรครับ
ゲットラブ。
<laughs>
これ反対だね。
นะคะวันนี้ก็ได้มาไหว้พระด้วยได้มานั่งรถไฟด้วยนะ
見た瞬間
แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเดินดูว่าเราเจออะไรกันบ้างนะจริงๆมาเจอแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยนะเนี่ย
バレたわ。
นี่เราเดินกลับมาที่สถานีแล้วนะคะแล้วก็เราจะมาหาอะไรกินกัน น้องยูอยากกินราเมงนะ ก็เดี๋ยวเราไปราเมงร้านนี้นะป๊าหามาอยู่ข้างสถานี เราไปกินราเมงกัน วัตโร
はい、自分。
คโนราเมง ร้านนี้เหรอคะ โอเค เอาไปกินราเมง
いいよ。
ให้เตียวโอ้ร้านราเมงเล็กๆข้างดินแดง ร้านของคุณลุงนะน่ารักดี วันนี้เรามาที่ร้านราเมงนะคะก็เป็นร้านเล็กๆของคุณลุงทำกับลูก2คนนะ มีทั้งหมดกี่โต๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8มี8โต๊ะ8เก้าอี้เองก็คือสำหรับ8คนนะร้านนี้เล็กมากเลย แต่ที่บ้านนะชอบมากินอะไรแบบอย่างเงี้ยร้านข้างทางเนาะ
高い。
มาสั่งอันนี
ラーメン一つ、
้
辛味噌タンメン一つ、餃子三つ、
ซาซาซึสุตะ
三。はい。
สุตามิรานัมอันนี้เขาใส่ นินนิคุเยอะนะคะ แปลกดี
ん
ก็ลองสั่งตัวนี้ไป มือผัดของคุณลุงนะ ตอนนี้คลุ้งไปหมดเลยควันคนนี่ คุณลุงอายุเยอะแล้วนะคะเนี่ย ผัดยากิโซบะหรือว่าไงหรือชาไทย พี่กันเอาปากกานะ これ何あ、担々麺。
辛味噌タンメン。
あ、辛味噌タンメン。できました。อันนี้เป็นโชยุราเมงค่ะ
強
いただきます
強。
ว่าเกี๊ยวซ่า
そうよ。
อ่ะมาช่วยมาช่วยลูก อันนี้เกี๊ยวซ่าค่ะคนละหนึ่งจาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่ากับราเมงกินด้วยกัน ก็ มาชิมเกี๊ยวซ่าก่อนนะทุกคน จัง ก็จะเป็นร้านแบบข้างทางบ้านค่ะ
หอ
ฮัลโหล เราชอบมาทานร้านแบบนี้นะ อืม กรอบดีกรอบดีอร่อย อืม ใช้ได้ ใช้ได้นะอร่อย
โห
อันนี้ราเมงของแม่ได้แล้ว เป็นราเมงที่ใส่นินนิคุเยอะๆนะคะ
นั่งก็ตั้งจอได้
ราเมงที่ ใส่กระเทียมเยอะเลยนะคะ เป็นราเมงแบบนี้ เขาก็ ไม่รู้นะ เพิ่งเคยกินเหมือนกันเนี่ย ก็เป็นราเมงที่ใส่กระเทียมแบบนี้นะคะ เยอะเลย ก็เป็นผัดผักนะ แล้วก็เป็นน้ำซุปแบบนี้เนาะ いただきますอันนี้ก็เป็นราเมงของแม่ได้แล้วนะคะ อืมอร่อย อร่อยดี意外と美味しいよ、パパ、これ。
うん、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 
美味しい。
うん。
อร่อย อร่อย อืมโอเค
うん。
スープ美味しいかซุปก็อร่อยนะ
あとか。
อืม อืม รสชาติ อร่อยมาก แล้วหมูดูจากหน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยอร่อยแต่รสชาติอร่อยดีนะ
美味しかった？おじいさんに言って。美味しかったです。
美味しかったです。
<laughs> またね。ありがとうございました。はい、どうぞ。大丈夫。もったもった。ありがとうございます。ในเรื่องเราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่ก็อร่อยดีนะมาว่ามันแบบ
ใช่ไหม
นี่เราก็เป็นการเที่ยวที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย สนุกมาก
JR でかいの。
อันนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะทุกคนก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ ไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวมาก็ทำคลิปมาฝากกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
啊，呢个又嚟嗰啲。
นี่ก็เป็นรถไฟนะ น้องวิวกลับมาบ้านแล้วกินนี้ รถไฟที่เราไปนั่งมาคือคันนี้นะคะ เป็นรถไฟที่วิ่งด้วยดีเซล ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะ อยู่ที่จังหวัดอิบารากิเคนตรงนี้นะ面白い電車だね、これね。これね。
いはい、やめて。
乗りたいね、これね。